สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับ ทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันนะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นในนะครับในสูตรนะ2 1 2 2นะครับ แล้วก็นะครับในสูตร 3 คู่แล้วก็ 6 ชุดนะครับ ถึงจะไม่เข้าหลักหน่วยนะฮะก็มาเลขเด่นเลขวิ่งบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะมันก็ชนกันใน 2 ใน 3 สูตรเลยนะครับ ในที่ใน 6นะครับเนาะนั่นแหละนะครับในหรือถ้าท่านไหนเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามในคลิปถัดไปแล้วกัน เดี๋ยวจะมาดูในสรุปนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนะฮะก็ออกไปก็จะเป็นนะครับในที่ใน 6 7 6 7 แล้วก็ 5 3 นะครับ ก็มาแค่ในเลขเด่นนะครับเนาะอ่ะทั้ง 2 สูตรเลย ในงวดที่แล้วนะฮะทั้ง 2 สูตรนี่ชนกัน ในที่ใน 6 กับ7นี่นะถ้าชนกันแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะมาเลขเด่นเลขวิ่งบ่อยนะครับชนกันในที่ใน6 7 8นะ6 7 8ก็ยังมาในเลขเด่นเลขวิ่งอยู่เนาะนะครับถึงจะตัวเจาะยังไม่เข้านะครับอ่ะอันนี้มี 5 มาด้วยนะครับมาดูในที่ในล่าสุดแล้วกันทั้งนะครับ2สูตรนี้ก่อนนะครับสูตร 2 1 2 2นะก็เป็นสูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะใช้มาหลายงวดแล้วนะครับมาดูในสูตร 2 1 กันก่อนนะครับเอาในงวดที่แล้ว 7 2 6 7 5 3นะ7 6 5 3 ออกอีกแล้วนะเพิ่งออกไปเมื่องวดก่อนนี่เองนะครับเนาะ7 6 5 3นี่เลขคู่เดิมเลยนะฮะมาหาในที่หลัก 10 กันก่อนนะในสูตร 2 1 ก็จะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่ 9 นะครับหลัก 10 คูณ 2 หลักหน่วยคูณ 2 นะครับ9 2 เป็น 18 2 5 เป็น 10 3 2 เป็น 6 8บวก1 6นะครับเป็น 14 เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น 5 นะครับ 4 กับ 5 ในหลัก 10 ส่วนในที่หลักหน่วยนะก็จะนำในหลักแสนครับคูณด้วย 9 ตัวเดียวนะครับ7 9 เป็น 63 ก็นำ3ตัวนี้เพิ่มแต้มไป 1 แต้มลดแต้มมา 2 แล้วก็ 1 นะครับ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับในสูตร 2 1 นะฮะสูตร 2 1 ในล่าสุดนะครับก็จะได้นะครับในที่ในนะครับหลัก 10 เป็น 4 กับ 5 เนาะหลักหน่วยได้ 1 นะครับ 2 3 แล้วก็ 4 สูตรที่ 2 นะฮะสูตร 2 2 เราดูว่ามันจะชนกันไหมนะครับเนาะเหมือนกันนะครับก็เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับ หรือท่านไหนเลือกอยากได้ในสูตรไหนครับก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะข้างล่างใต้คลิปนะ ผมก็อ่านทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์หาในหลัก10นะก็จะนำหลักแสนนะครับคูณด้วย8หลักหมื่นคูณ9นะครับหลักหน่วยคูณด้วย3นะครับก็จะเป็นในที่เนี่ย7 8นะ7คูณ8เป็น56 9 2เป็น18นะครับ3 3นะฮะเป็น9จะบวกกันนะครับ6บวกกันกับ8เป็น14 4บวกกับ9เป็น13เพิ่มแต้มนะเป็น4ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็จะนำในหลักแสนคูณด้วย3พันคูณ7หน่วยคูณ8 7 3เป็น21นะฮะ6คูณ7 6 7เป็น42นะครับ8 3เป็น24จะบวกกัน1บวกกันกับ2เป็น3 3บวกกับ4เป็น7ลดแต้มเป็น6 5 4ในสูตร2 2นะครับล่าสุดนะฮะในที่ในหลัก10ก็จะเป็นในที่ใน3กับ4หลักหน่วยเป็น7 6 5 4นะครับก็ทั้ง2สูตรเลยนะครับก็มีชนกันใน4เลข4ตัวเดียวเลย หลัก10ก็ชน4นะฮะหรือจะเอาไปเป็นเลขเด่นเลขวิ่ง4นะครับจับคู่นะฮะทั้ง2สูตรเลยนะก็จะเป็น นะฮะในที่ใน4 1 4 2 4 3 4 4 5 1 5 2 5 3แล้วก็5 4นะฮะ สูตร2 2นะครับเป็น3 7 3 6 3 5 3 4 4 7 4 6 4 5นะครับแล้วก็4 4นะฮะ สำหรับในนะครับสูตร2 1แล้วก็2 2นะครับเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ในอีก2สูตรนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตร6ชุดนะสูตร6ชุด นี่สูตรนี้นะครับครั้งก่อนนี่เข้ามา2งวดติดๆเลยนะครับ แต่ในล่าสุดหลุดนะ หลักหน่วยปกติมันจะมาตัวหนึ่งนะแต่ไม่มานะครับสูตรนี้ก็เหมือนกันนะแต่สูตรนี้ถึงจะไม่เข้า ก็ยังมา6อยู่นะครับทั้ง2สูตรเลย ตามกันต่อแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรทั้ง2สูตรนะครับก็จะมีเข้าบ้างนะครับหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันเด้อนะครับเนาะ มาดูในสูตรนะครับ6ชุดกันก่อนนะครับเนาะหาในหลัก10ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วย3หลักหมื่นคูณ2 7 3เป็น21 2 2เป็น4จับบวกกันได้5 1บวกกับ4อีกตัวหนึ่งนะฮะก็นำในหลักพันคูณ9หลักหน่วยคูณ2 6 9เป็น54 3 2เป็น6จับบวกกัน4บวกกัน6เป็น0ได้5กับ0นะครับสลับในหลัก10ส่วนในที่ในหลักหน่วย หลักหมื่นนะครับคูณด้วย3นะหลักพันคูณ2กับ5 3 2เป็น6นะ6 2เป็น12 6 5เป็น30เป็น0จะบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่8 0บวกเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม ก็สูตร6ชุดนะก็จะเป็นในที่ใน5กับ0ในหลัก10หลักหน่วยเป็น7 8 9นะครับ ก็หลักหน่วยในงวดที่แล้วไม่มานะครับ นี่แหละงวดนี้แหละจะมานะครับ ก็จับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ใน5 7 5 7 5 8 5 9 0 7 0 8 0 9นะครับ6ชุดเท่านั้น ก็ขอให้กลับเข้ามาเข้าอีกแล้วกันนะครับสลับในที่ในสูตรนี้ ต่อไปนะครับเป็นสูตรนะครับสูตร3คู่นะงบน้อย3ชุด3คู่นะ ก็เอาหลักหน่วยไปเป็นเลขเด่นเลขวิ่งแล้วกันนะครับซึ่งหลัก10หาหลัก10นะฮะคูณ9กับ5ในหลักแสน หลักพัน9กับ5หลัก10คูณ5 7 9เป็น63 7 5 35 6 9 54 5 5เป็น25 5บวก5เป็น10นะฮะ3บวกกันกับ4ก็จะเป็นในที่ได้7 7ตัวเดียวนะครับสลับในหลัก10ส่วนในที่หลักหน่วย ก็จะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วย8หลักหมื่นคูณ9หลักพันนะครับคูณด้วย9กับ5 7 8นะครับ7คูณ8 7 8เป็น56 9 2เป็น18 6 9เป็น54 6 5 30จับบวกกันนะครับ6บวกกับ4เป็น0ตรงนี้เป็น8นะครับก็จะเพิ่มแต้ม แล้วก็ลดแต้มนะครับ ก็จะได้นะครับในที่ใน7 7แล้วก็7 8 9นะในหลักหน่วย ก็ถ้ามันไม่เข้าก็เน้นในหลักหน่วยนะครับ7 8 9แล้วกัน มีชนกันนะครับ ก็ชนกัน หรือจะเน้น7 8 9นะครับสลับในที่ในงวดนี้ ก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับยังไงก็รอติดตามนะครับในสรุปคัดเน้นๆแล้วกันในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยถ้านะครับไม่อยากพลาดคลิปเนาะกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะฮะเวลาลงคลิปก็จะได้แจ้งเตือนนะครับถ้ามันไม่แจ้งเตือนก็กดยกเลิกติดตามค่อยกดติดตามใหม่แล้วก็ค่อยกดกระดิ่งใหม่นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ